เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม นาวาอากาศเอกสมศักดิ์ขาวสุวรรณอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเรื่องฝนตกหนักและคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามัน มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฉบับที่หนึ่งลงวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกสิบสาม ระบุว่า หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณอ่าวเบงกอลตอนกลาง มีแนวโน้มที่จะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไซโคลน และเคลื่อนตัวเข้าสู่อ่าวเบงกอลตอนบน ซึ่งจะส่งผลทำให้ในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ พฤษภาคม หกสิบสาม ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนตกหนักบางพื้นที่ และคลื่นลมในทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้น โดยตั้งแต่จังหวัดกระบี่ขึ้นมาทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งจึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับต่อไป ในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม เวลา ห้านาฬิกาพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกา วันพรุ่งนี้ภาคเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่โดยมีลมกระโชกแรงส่วนมากจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่สุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกตากและเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีอากาศร้อนจัดบางแห่งโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่และมีลมกระโชกแรงส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยอุดรธานีหนองบัวลำพูขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมา บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้ ห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีอากาศร้อนจัดบางแห่งโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่และมีลมกระโชกแรงส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีและกาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปดถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกอากาศร้อนโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกเมฆเป็นส่วนมากโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรัง และสตูลอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส